แล้วค่าแรง ค่าแรงร้อยเดียว เออค่าแรงร้อยเดียว ค่าแรง ร้อยห้าสิบอ่า ค่าแรงร้อยหนึ่งก็มาขึ้นเป็นร้อยห้าสิบแล้วก็มาขึ้นเป็นสองร้อยอืม ค่าแรงแล้วก็มาขึ้นเป็นสองร้อยเนาะเออแล้วก็มาขึ้นเป็นสามร้อยใช่ไหม ค่าแรง หลายปีนะกว่าจะขึ้นอ่ะ มาขึ้นเป็นสองร้อยใช่ไหมเคยเคยทำงานห้างค่าแรงวันละสองร้อยเดือนละหกพัน อืม ค่ะเคยทำเป็นพนักงานขายที่ห้าง ค่าแรงวันละสองร้อย วันไหนหยุดก็โดนหักค่าแรงนะจ๊ะเออวันไหนหยุดก็โดนหักค่าแรงนะไม่ใช่ว่าให้ให้รายเดือนนะ เออ หยุดอาทิตย์ละหนึ่งวันก็โดนหักสองร้อยเออ โดนหักสองร้อยก็ เดือนหนึ่งเขาไม่ถึงหกพันสรุปไม่ถึงหกพันนะเดือนหนึ่งก็ประมาณห้าพันกว่าบาทห้าพันเท่าไหร่ ก็อาทิตย์หนึ่งหยุดวันหนึ่งใช่ไหมล่ะเออ ห้าพันเท่าไหร่นี่แหละเออ เดือนหนึ่งมีสี่อาทิตย์เนาะ หยุดสี่วันเอออาทิตย์ละวัน ก็เหลือห้าพันกว่าบาทห้าพันกว่าบาทนี่ก็ ค่ารถไปกับ ค่ารถสองแถวไปกับที่ทำงานไปไปห้อง ห้องก็ ค่าห้องพันห้าสองพันค่าห้องนะห้องเช่าพันห้าสองพัน ค่าอยู่ค่ากิน เงินเดือนห้าพัน ส่งบ้านอีกเท่าไหร่ โอ้เหลือไม่กี่บาทเออไม่พอยาไส้ เออต้องต้องกินแบบประหยัดสุดๆอะถึงจะมีเก็บอะอ่า ประเทศไทย อย่าคิดว่าเมืองนอกจะดูดีนะเมืองนอกก็ไม่พอยาไส้เหมือนกันนะ เงินเดือนเป็นแสนก็ไม่พอยาไส้นะต้องประหยัดสุดๆนะถึงจะมีเก็บอะอยู่เมืองนอกอะเหมือนกันเลยเหมือนเมืองไทยเลย เออ อย่าไปดูที่ตัวเลขอืม ค่าแรงแพงก็ค่าครองชีพสูง ภาษีก็แพง ก็แหละพนักงานขายที่ห้างก็ แล้วก็มาทำอะไรวะ พนักงานเสิร์ฟเออเด็กเสิร์ฟมาทำเด็กเสิร์ฟ มาทำแคชเชียร์อ่ามาทำแคชเชียร์มาทำเด็กเสิร์ฟ แคชเชียร์ก็วันละสองร้อยเหมือนกัน เออวันละสองร้อย แล้วก็มาทำเป็นเด็กเสิร์ฟ เด็กเสิร์ฟได้วันละสามร้อย เออ วันละสามร้อยก็ทิปต่างหาก ทิปรวม ทิปรวม ก็ยังดีนะ ข้าวฟรีสองมื้อ เด็กเสิร์ฟนะ ข้าวฟรีสองมื้อ ได้วันละสามร้อย แล้วก็ ทิปรวมก็ ทิปก็ได้วันละ บางวันก็แปดสิบบาท บางวันก็ร้อยกว่า บางวันก็สองร้อย ถ้าช่วงเทศกาลแบบสงกรานต์ปีใหม่อะไรเงี้ย คนมาเที่ยวเยอะ ก็จะได้แบบทิปเยอะ ทิปหลายร้อยเลยแหละ อืม ได้ทิปหลายร้อยต่อวัน ก็ได้กิน ก็ได้เนี่ย ได้ ได้อยู่ได้กิน เออ พอทำเด็กเสิร์ฟเสร็จก็ ก็ตกงาน เออ ตกงาน ตกงานอยู่หลายปีอยู่ เพราะว่าเราเริ่มอายุมากแล้ว ประเทศไทย ประเทศไทยไม่รู้เป็นอะไร พออายุเริ่มสามสิบ จะหาสมัครงานที่ไหนเขาก็ไม่ค่อยรับนะ อายุเยอะเขาไม่รับ เออ เริ่มสามสิบ สามสิบห้านี่ไม่รับแล้ว เออ ไม่รับเลย อาชีพล่าสุดที่ทำนะ เป็นอาชีพ อ่า พนักงานรับโทรศัพท์นะ รับโทรศัพท์แล้วก็ทำงานกับคอมพิวเตอร์นะ เป็นพนักงานจองตั๋ว จองตั๋วสวนน้ำนะ สวนน้ำ สถานที่ท่องเที่ยว สวนน้ำ อันนี้มีแต่ต่างชาติมาเที่ยวเต็มเลย อืม มีแต่ต่างชาติทั้งนั้น เราก็อาศัยว่าเราพูดภาษาอังกฤษได้ เขาก็เลยรับเราเข้าทำงาน ก็เวลาทำงานก็จะคุยแต่ภาษาอังกฤษอย่างเดียว ส่งอีเมล รับโทรศัพท์ คุยกับต่างชาติทุกวันนะ เออ คุยกับต่างชาติทุกวัน เป็นงานนั่งโต๊ะ นั่งโต๊ะกับคอมพิวเตอร์ เข้างานเก้าโมงเช้า เลิกงานหกโมงเย็น เลิกงานหกโมงเย็น แล้วทีนี้ เขาให้งาน เขาให้เอางานกลับมาทำที่บ้าน ก็คือเป็นงานจอง จองรถไปรับลูกค้าที่โรงแรม ให้เอางานกลับมาทำที่บ้านจนถึงสามทุ่ม เราก็อดทนทำไปทำทำงานล่วงเวลาโดยที่ไม่ได้ตังค์นะ เออ เข้าเก้าโมงเลิกหกโมง แล้วก็ทำเอางานกลับมาทำที่บ้านจนถึงสามทุ่ม ไม่ได้ค่าแรง ไม่ได้ค่าโอที เราทำอยู่ประมาณไม่กี่เดือนหรอก แล้วแฟนเขาถามเราว่าเนี่ยเธอทำโอทีเอางานกลับมาทำที่บ้านเนี่ย เขาให้ตังค่าแรงเธอไหม ค่าโอที เราก็บอกว่าไม่ให้ เขาก็เลยบอกว่า มันมันขี้โกงเออมันขี้โกงไม่ต้องทำ ลาออกอะไรเงี้ย แล้วก็ไม่ใช่โกงเราคนเดียวโกงทั้ง ทั้งบริษัทนั่นแหละ ทุกคนทำงานล่วงเวล่วงเวลาทุกคน แล้วก็ไม่ได้ค่าแรงทุกคนเลย แต่ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าเขาไม่มีทางเลือกเขามีลูก เขามีพ่อแม่ เขามีรถมีบ้านที่จะต้องผ่อนทุกเดือน เขาก็เลยไม่สามารถแบบ ตกงานได้อืมแต่บางคนก็ ไปหางานใหม่ที่ดีกว่าเก่าเขาก็ไปแต่บางคนก็ไม่มีทางเลือกเขาก็ไม่ไป ไปไม่ได้เพราะว่าไม่มีทางเลือกนั่นแหละ เขาก็เลยต้องทน ทนให้โดนกดขี่ให้โดนโกงค่าแรง เจ้าของเป็นต่างชาติด้วยนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง สวนน้ำ เจ้าของเป็นต่างชาติเออแล้วทีเนี้ย เขามาเช่าเช่าที่ที่ประเทศไทย ค่าเช่าแพงที่สุด เออ ค่าเช่าแพงมากเพราะมันเป็นโซนพัทยาโซนท่องเที่ยวค่าเช่าแพงมาก ค่าน้ำค่าไฟก็แพงค่าพนักงานอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง เขาขาดทุนมาหลายปีมากเขาขาดทุน แล้วทีนี้ เขาก็เจ๊งอืมเขาเจ๊ง เขาเจ๊ง เจ๊งก่อนที่จะมีโควิดหน่อยนึงเออ เขาก็ปิดกิจการ แล้วทีนี้พอมีโควิดก็ปิดยาวเนาะปิดปิดประมาณสามปีใช่ไหมมีโควิดน่าจะสองสามปีใช่ไหม เขาเขาหมายถึงว่าถ้าถ้าคุณมีทางเลือกที่ดีกว่าคุณก็ไป เออคนไหนมีทางเลือกที่ดีกว่าก็ไปก็ลาออกไป แต่คนไหนที่แบบหางานหางานทำไม่ได้อายุเยอะเหมือนเราเนี่ยแหละอายุเยอะอายุเกินสามสิบสามสิบห้ามันหางานใหม่มันหายาก แล้วบางคนก็ พูดภาษาอังกฤษไม่ได้อะไรเงี้ยคุณก็จะหางานยาก ถ้าคุณไม่มี ไม่มีความสามารถพิเศษนะ ไม่มีพูดภาษาอังกฤษไม่ได้หรือคุณไม่มี เขาเรียกว่าอะไร ถ้าคุณเป็นคนเก่งอ่ะ คุณก็สามารถหางานใหม่ทำได้สบายๆใช่ไหม เออ แต่ถ้าคุณแบบ คุณ จบไม่สูงอะไรเงี้ย จบไม่สูงแล้วคุณพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ แล้วก็ จะเรียกว่าอะไร อายุคุณเกินสามสิบห้าแล้วอะหางานยาก เออ หางานยาก เพราะว่าประเทศไทยยังมีเกณฑ์ เกณฑ์การรับคนเข้าทำงานแบบเกินสามสิบห้าไม่รับอะไรเงี้ย ปัญญาอ่อนมาก นั่นแหละ พอเราไม่ได้ค่าแรง ทำโอที ไม่ได้ค่าแรงเราก็เลยลาออกลาออก พอหลังจากนั้นเราก็ตกงานยาวเลยนะ ตกงานมาตั้งแต่นั่นแหละโควิดยาวมาเลย ตกงานโควิด ยาวมาเลย ตกงานก่อนที่จะมีโควิดนิดเดียว นิดเดียว ต่อให้เราไม่ลาออก มันก็ต้องปิดกิจการอยู่ดีใช่ไหม เพราะว่า เขาล็อกดาวน์เนาะ อืม เขาล็อกดาวน์